สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตย์ที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า ศาลพิเศษในประเทศฝรั่งเศส ท่านผู้ชมครับ ในประเทศฝรั่งเศส ได้มีการจัดตั้งองค์กรพิเศษขึ้นมาเพื่อตรวจสอบและพิจารณาคดีความผิดทางอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองระดับสูง องค์กรพิเศษเช่นว่านั้นประกอบด้วยผู้พิพากษาระดับสูงหรือสมาชิกรัฐสภา ภายหลังการปฏิวัติฝรั่งเศสเมื่อปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ได้มีการจัดตั้งศาลพิเศษเพื่อพิจารณาคดีผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดต่อประเทศชาติที่เรียกว่าศาลยุติธรรมชั้นสูง ต่อมารัฐธรรมนูญแห่งสาธารณรัฐที่ห้าคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม คือเมื่อไม่นานมานี้ ได้แยกศาลสำหรับพิจารณาคดีของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองออกเป็นสองประเภทได้แก่ประเภทที่หนึ่งศาลยุติธรรมชั้นสูง มีอำนาจพิจารณาคดีที่ประธานาธิบดีถูกกล่าวหาว่ามีการกระทำอันเป็นการทรยศต่อชาติอย่างร้ายแรง ประเภทที่สอง ศาลยุติธรรมแห่งสาธารณรัฐสำหรับพิจารณาคดีที่นายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีถูกกล่าวหาว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบอันเป็นความผิดทางอาญา บุคคลที่จะถูกกล่าวหาเพื่อดำเนินคดีในศาลยุติธรรมชั้นสูงได้แก่ประธานาธิบดีเท่านั้น ส่วนบุคคลที่จะถูกกล่าวหาเพื่อดำเนินคดีในศาลยุติธรรมแห่งสาธารณรัฐได้แก่นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี และสำหรับผู้ที่จะกล่าวหาประธานาธิบดีในความผิดฐานทรยศต่อประเทศชาติอย่างร้ายแรงได้ก็มีแต่สภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาเท่านั้น โดยที่ทั้งสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา ต้องลงมติในญัตติข้อกล่าวหาเดียวกัน การลงมติต้องกระทำโดยเปิดเผยโดยมีคะแนนเสียงเห็นชอบด้วยในการกล่าวหาจำนวนไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของแต่ละสภาทั้งนี้โดยต้องตั้งคณะกรรมการของทั้งสองสภาเพื่อพิจารณาทบทวนดูก่อนว่าข้อกล่าวหามีมูลหรือไม่ และภายหลังจากที่สภาทั้งสองได้มีมติกล่าวหาประธานาธิบดีแล้ว ประธานสภาที่ลงมติทีหลัง ต้องแจ้งมติไปยังประธานสภาที่ลงมติก่อน ทั้งต้องส่งมติคำกล่าวหาไปยังอัยการศาลฎีกาซึ่งจะส่งเรื่องข้อกล่าวหาดังกล่าวไปยังประธานศาลยุติธรรมชั้นสูงต่อไป ผู้มีสิทธิ์กล่าวหานายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีเพื่อดำเนินคดีในศาลยุติธรรมแห่งสาธารณรัฐ ได้แก่อัยการประจำศาลฎีกา ในกรณีที่ไม่มีคำร้องทุกข์ของผู้เสียหายอัยการประจำศาลฎีกาอาจขอความเห็นชอบของคณะกรรมการพิจารณาข้อกล่าวหาเพื่อนำคดีขึ้นฟ้องต่อศาลยุติธรรมแห่งสาธารณรัฐได้ โดยไม่ต้องมีผู้ร้องทุกข์แต่อย่างใด หรือถ้าเป็นผู้เสียหายเอง ก็สามารถร้องทุกข์กล่าวหาต่อคณะกรรมการพิจารณาข้อกล่าวหาซึ่งประกอบด้วยกรรมการจากสามองค์กร ได้แก่ผู้พิพากษาศาลฎีกาสามคนผู้พิพากษาจากสภาสาธารณรัฐสามคนผู้พิพากษาจากศาลบัญชีสองคน ซึ่งอยู่ในวาระการดำรงตำแหน่งคราวละห้าปี การร้องทุกข์กล่าวโทษจะต้องระบุชื่อรัฐมนตรีผู้กระทำความผิด ข้อเท็จจริงที่เป็นความผิดและลงนามผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษ แต่จะ เป็นโจทก์ร่วมในการฟ้องคดีอาญาของผู้เสียหายไม่ได้ คณะกรรมการพิจารณาข้อกล่าวหาจะมีอำนาจเป็นอิสระจากฝ่ายการเมืองโดยมีอำนาจที่จะตรวจสอบในเบื้องต้นว่าข้อกล่าวหารัฐมนตรีหรือที่กระทำความผิดทางอาญาฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนั้นมีมูลหรือไม่ ถ้าคณะกรรมการพิจารณาแล้วมีมติว่าข้อกล่าวหาไม่มีมูลเรื่องก็จบ หรือเห็นว่าข้อกล่าวหามีมูล ก็ต้องดำเนินคดีโดยระบุข้อเท็จจริงและปรับข้อกฎหมายให้ถูกต้องว่าเป็นความผิดฐานใด เพื่อดำเนินการส่งต่อไปยังคณะกรรมการไต่สวนต่อไป มติทั้งสองกรณีที่ว่าข้อกล่าวหามีมูลหรือไม่มีมูลดังกล่าวถือเป็นอันสิ้นสุดเด็ดขาดไม่สามารถอุทธรณ์ฎีกาต่อไปได้ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าศาลพิเศษของประเทศฝรั่งเศสก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ